จะปลูกส้มทั้งทีนะครับ ปลูกให้คุ้มเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่าที่ผมถ่ายนี่ครับ แปลงนี้ครับ ปลูกส้มอยู่ประมาณ 800 กว่าต้นนะครับ เกือบ 900 ต้นนะครับ ปลูกในระยะ3 คูณ 4 เมตร คุณคิดว่ากี่ไร่ครับ 3 ไร่เท่านั้นครับ 3 ไร่เท่านั้น ไม่ฟังไม่ผิดนะครับ ที่ดินนี้มีแค่ 3 ไร่เท่านั้น แต่สามารถปลูกส้มได้ถึง 900 ต้นนะครับ ในระยะ3 คูณ 4 ผู้ช่วยชั้นดีครับ ไก่พื้นบ้าน ไม่ใช่กลัวคนนะครับ ไม่ใช่กลัวคน เวลาเรากินข้าวเที่ยงครับ มันก็จะมากินข้าวกับเรา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 ส้มที่สวนกีปางมะผ้าก็สุกมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบบเหลืองเกือบทั้งลูกนะครับ เหลืองจนแบบออกแดงๆแล้วนะครับ เป็นส้มที่เปลือกบางนะครับ นะ โอ้ เป็นแผลนะครับ มีอะไรมากัดกินด้วยนะครับ มีอะไรมากัดกินด้วยนะ แกะออกไปเลยนะครับ เป็นส้มที่เปลือกบางเนาะ นะครับ ต้นนี้ก็คาดว่าจะเป็นส้มที่แบบ เบอร์ 5นะครับ เบอร์ 5 เบอร์ 6น้ำนะครับ สวยมากๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวที่สวนนี้ได้นะครับ มาเยี่ยมชมบรรยากาศ แล้วก็มาเก็บส้มกินนะครับ เหลืองมากๆ การตัดแต่งกิ่งก็แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ที่ผมเคยย้ำมาแทบจะทุกคลิปนะครับ ที่บอกว่าส้มสวนเรา1ต้นเท่ากับ4ต้นของสวนอื่น มันเป็นยังไง ก็มาดูกันนี่นะ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีกี่ต้นขึ้นมา 1 ตรงข้างในนั้น 2 3 แล้วก็4นะครับ มันจะมี4ตอนะครับ แล้วก็ขึ้นมาครับ แล้วก็แต่งกิ่งให้มันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นกฎการทวีคูณที่เคยบอกนะครับ ตรงกลางนี้เราก็จะเลื่อยออกนะครับ เพื่อให้มันแผ่เป็นทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ให้แดดนะครับส่องเข้ามาได้ เวลาที่แสงแดดมันส่องลงมาเข้าลำต้น แล้วก็ส่องเข้ามาบริเวณตรงนี้ครับ บริเวณโคนต้นนะครับ รากของต้นส้มก็จะได้สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยลดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับ และเวลาเราเก็บก็จะเก็บส้มได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูนะ ยังมีลูกติดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ยังเยอะอยู่ครับที่ยังไม่โดนแสงแดด ยังเยอะอยู่นะครับ การแต่งกิ่งเนี่ยครับ อย่างต้นนี้ครับ แสงแดดส่องเข้ามา นี่ครับ ให้เป็นทรงพุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ 3 ถึง 4 ต้นตอเล็กนะครับ หรือว่ากิ่ง จะเรียกเป็นต้นตอหรือว่ากิ่งก็ได้นะครับ อันนี้ 1 ต้นตอเล็กแต่ว่า 3 กิ่งใหญ่ โอ้มีนี่อีกต้นนึงครับ สวยมาก คุณผู้ชมครับ ต้นนี้ครับผม เนี่ยครับ ต้นนี้สูงหน่อยนะครับ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ <laughs> ธรรมชาตินะครับ ลูกดกอยู่นะ ไม่ขี้เหร่นะครับ แบบนี้ไม่ขี้เหร่เลย ทรงพุ่มด้วย แต่มันจะสูงหน่อยนะครับ มันจะสูงหน่อย โอ้ เวลามันจะสุกนะครับ มันจะสุกมาจากด้านบนนะครับ อย่างดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ สูงมาจากที่ยอดนะครับ สังเกตว่าบริเวณปลายยอดนะครับ แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่าเราเก็บไปเนาะ มันสุกจากข้างบนลงมานะครับ สุกจากปลายนะครับ ยอดลงมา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  สุกจากยอดลงมา แล้วก็ ไอ้พวกที่อยู่นะครับ ใต้ใบแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยโดนแสงแดด มันก็จะแขวนได้นานนะครับ ถ้าใครสนใจมาเที่ยวหรือว่าอยากจะลองมากางเต็นท์นอนนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจแล้วก็ เบอร์โทรไว้ให้นะครับเผื่ออยากจะมากางเต็นท์แบบ ในสวนส้ม อยากจะสัมผัสกับบรรยากาศอากาศหนาวเย็น แล้วก็มีแบบ มีลำธารนะครับ ติดกับสวนส้มนี้นะครับลำธารหรือว่าลำห้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะสุกจาก ปลายยอดบริเวณปลายยอดลงมานะครับ ลงมาลงมา แล้วทีนี้ เราเก็บ ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราตัด ส้มนะครับ เราจะตัดกิ่งลงมาด้วยนะครับ ตัดกิ่งลงมาตัด เพื่อที่จะได้ตัดขั้วผลนะครับ เมื่อเราตัดลงมา ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราตัดออกแบบนี้ มันก็จะมีช่องว่างนะครับ ที่ช่องว่างเป็นรูส่องเข้าไปให้กับลูกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดไอ้ข้างบนนี่นะครับ ไอ้ข้างล่างก็จะไม่โดนแสง มันก็ จะไม่สุกนะครับ ถึงสุกมันก็จะเป็นสีแบบไม่เข้าสีเนาะ อย่างลูกนี้นะครับ มันจะเขียวๆแบบนี้นะ แต่ลูกนี้มันโดนแดดมันจะเป็น สีส้มนะครับ เนี่ยฝั่งที่ไม่โดนแดดก็จะเขียวๆแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเก็บส้มเนี่ย เราจะไม่ตัดตรงขั้วเลยนะครับ แต่เราจะตัดบริเวณนี้ครับ กิ่งแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ตัดบริเวณนี้เลยนะครับ ตัดออกแบบนี้ นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะโล่ง พอมันโล่งปุ๊บ แดดก็จะโดนไอ้ลูกที่อยู่ข้างล่างนะครับ หลักการเป็นแบบนี้นะครับ นะวิธีการเก็บก็แบบนี้ครับแต่ตัดมาเป็นกิ่ง ตัดมาเป็นกิ่งแล้วก็มาตัดขั้วอีกทีนะครับ เหมือนกับเราแต่งกิ่งไปด้วยนะครับ ตัดกิ่งยาวๆมาเลยแบบนี้นะครับ ตัดทั้งใบนะครับ เหมือนกับแต่งกิ่งไปในตัวครับ แล้วก็ไอ้ลูกที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะโดนแดดนะครับ ทีนี้ เราเพิ่ม ไอ้ช่องว่างนะครับ ช่วยตัดแต่งกิ่งออกไปด้วย ไอ้ลูกที่อยู่ข้างล่างที่แขวนอยู่ข้างล่าง มันก็จะสุกนะครับ มันจะโดนแสงแดด ส้มเหลืองจนแบบแดงแล้วนะครับ เราเก็บลูกนี้ดู เด็ดมาแบบนี้ครับ แดง เหมือนส้มฝางทุกประการนะครับ เป็นสายน้ำผึ้ง รสชาติก็จะจัดจ้านนะครับ ดูกลีบนะครับ แกะเปลือกง่ายครับ แกะง่าย เนื้อสวย ลองชิมกันนะครับ อร่อยครับ ฉ่ำน้ำ นะ สีสวย เปลือกบาง ส้มสายน้ำผึ้งแท้ครับ มาดูที่นี่ครับ ตะกร้า นะครับ ตะกร้าเสื้อผ้านะครับ <laughs> เอามาใส่ส้ม <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ครับ <laughs> กิ่งแข็งแรงมากครับ ขึ้นไปเหยียบได้แบบนี้เลยเนี่ย เหยียบแบบเนี้ย เก็บอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าส้มจะสุกจากยอดลงมาเนาะ นะครับ วิธีการขนย้ายส้มนะครับ ที่ลาดชันแบบนี้นะครับ แบกนะครับ จะใช้กรวยครับ ใช้กรวยแบกแบบนี้นะครับ ต้องหลบให้เขาหน่อยครับ แบกไปแบบนี้ครับ ทีละ 20 กว่าโลครับ ทีละตะกร้าหนึ่งนะครับ หนึ่งกรวยก็ไปมีประมาณ 1 ตะกร้านะครับ หนึ่งกรวยก็จะมี 1 ตะกร้าแบบนี้ ประมาณ 22 ถึง 25 โลครับ ส้มตัวนี้ก็เข้าสีนะครับ แดงแล้ว ชันมากนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังลงมาแล้วนะครับ ทางชันมากครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ระดับความชันที่ส่วนนี้นะครับ ที่ข้างบนนี้ก็ประมาณ ผมว่าประมาณ 35 องศาได้อยู่นะ ยังดีที่ไม่ 45 นะครับ ถ้า 45 นี่ลำบากเลยครับ ก็จะขนลงมาแบบนี้ครับ ใส่กรวยนะ แถวบ้านผมเรียกกรวยนะ จริงๆจะเป็นตะกร้าเนี่ยนะครับ ตะกร้า นี่มาแล้วนะครับ 20 กว่าโลนะครับ ต่อรอบ นี่นะ โอเค เราไปดูกันนะครับ พอมาถึงที่ราบนะครับ ตรงนี้คือจุดทอยนะครับ ว่าจุดที่เรารวบรวมนะครับ ตะกร้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็วางบนเข่งก่อน เสร็จแล้วเราก็ยกอีกทีนึง ยกเทใส่ตะกร้านะครับ แบบนี้ครับ ยกเทใส่ตะกร้าแบบนี้ ใส่ให้พอดีนะครับใส่ให้พอดีกับ ไอหูหิ้วเหล็กเนี่ยครับเพื่อที่จะไม่ให้มันทับกันครับลักษณะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ เพราะว่าเราต้องใช้ตะกร้าซ้อนนะครับ เราต้องเขย่าอีกนะครับเพื่อให้มันลงล็อก แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการ ใส่ส้มนะครับถ้ามันล้นถ้ามันชนอย่างนี้มันก็ชน ก็ต้องเก็บออกครับถ้ามันชนไอ้หูหิ้วเหล็กก็ต้อง และอีกขั้นตอนหนึ่งก็ต้อง เอารถเข็นนะครับมา ลากไอ้ตัวนี้ไปใส่รถยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเก็บออก ให้มันเสมอแบบนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้ได้อยู่ครับผม ตะกร้าก็เป็นตะกร้ากีนันตา ถ้าใครอยากจะเก็บส้มสดๆ เก็บกินคาต้นแบบนี้ ก็ มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์หรือว่าแนบลิงก์ไปด้วยนะครับใต้คลิปนี้ที่เป็นลิงก์สำหรับสวนส้มนะครับ พิมพ์ไปใน Google Map ครับว่า สวนส้มกีปางมะผ้านะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ใครที่ผ่านแม่ฮ่องสอนนะครับ สามารถมาแวะได้นะครับ ระบบน้ำที่ใช้ก็เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับดีที่สุด น้ำทั่วถึงแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ เนี่ยครับปีกว่าไม่ได้เก็บลูกทิ้ง ติดลูกแล้วนะครับอันนี้ปีกว่าดูขนาดลำต้นนะครับ มีอยู่ กี่ลูกนี่1 2 3 4 4ลูก5ลูก 4 5ลูกนะครับ ลูกเขาก็สวยนะครับ สำหรับกิ่งพันธุ์นะครับท่านใดสนใจก็สามารถ จองเข้ามาได้นะครับ ต้นนี้ก็ นี่นะเพิ่งปลูกไป1 ปีกว่านะครับเราปลูกแซมทุกปีครับจากกิ่งตอนโตไวมากๆเลยนะครับ ถ้า คุณผู้ชมอยากจะปลูกส้มกิ่งตอน ก็จะได้แบบโตเร็วนะครับโตเร็ว กิ่งก้านสาขาเยอะลูกดก ก็เนี่ยเก็บไป ได้ 20,000 กว่าโลนะครับ 20,000 กว่าโล รู้สึกว่า ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับก็สามารถแขวนได้ถึงเดือนกุมภานะครับ นี่นะ นี่ครับ เราจะเห็น กิ่งกระดงมากมายนะครับ ตอนนี้นะ ตอนขายให้ลูกค้านะครับ เราก็จะใช้กิ่งเหล่านี้ครับ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้ วัดไปยังยอดนะครับสูงมากครับ แทบจะ2 เมตร 2 เมตรได้นะครับ สวยมาก ใบเขียวใบกว้าง ใบมันวาวนะครับ เป็นต้นที่แข็งแรงมากๆนะครับ นี่นะใบกว้างๆแบบนี้เลย โอ้นี่โดนหนอนชอนใบ นะครับ กิ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นกิ่งที่แบบ ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปครับ เป็นกิ่งหนุ่ม หรือที่เรียกว่า กิ่งกระดงนั่นเองนะครับ นี่ก็พร้อมที่จะ ตอนกิ่งนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็สามารถ จองเข้ามาได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับว่าต้องโอนมัดจำก่อนนะครับ ถึงจะทำให้นะครับ เราจะทำตาม ออเดอร์และมัดจำเท่านั้นครับ กิ่งสวยๆแบบนี้ครับ ที่เราตอนกิ่งปลูกนะครับ กิ่งกระดงแบบนี้ ข้อดีของมันคือจะโตไว นะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตสูง สูงกว่าที่ แบบเสียบยอดนะครับ กิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดก็จะเท่านิ้วชี้ผมแล้วนะครับ อย่างต้นนี้ก็เท่านิ้วชี้ครับ นิ้วผมใหญ่ด้วยนะครับ เป็นนิ้วใหญ่ข้อใหญ่ ส้มที่นี่นะครับ เป็นส้มที่ ตอนกิ่งปลูก 100% นะครับ ไม่ได้ปลูกจากการ เสียบยอด หรือใช้ต้นตออย่างอื่นอย่างใดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นส้มสายน้ำผึ้งแท้ 100% นะครับ สายน้ำผึ้งแท้ 100% ต้นแม่พันธุ์อายุ 27 ปีนะครับ อยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ส่วนต้นเหล่านี้คือเป็นต้นที่เราตอนกิ่งมาปลูกนะครับ ได้ 9 ปีแล้วนะครับ ต้นหลักๆ รุ่นแรกที่เรามาปลูกนะครับ ปีหนึ่งก็ปลูกเพิ่มอยู่ 200-300 ต้นนะครับ แล้วแต่กำลังที่เราทำไหวนะครับ อันนี้คือ3คูณ4เมตรนะครับ คือ3คูณ4ทางเดิน 4 เมตร อายุ 9 ปี แทบจะไม่มีทางให้เราเดินแล้วนะครับ ก็วางแผนกันดีๆนะครับ ระยะการปลูก สุกจากต้นเนาะ เหลือง ออกแดงนะครับ ไหน โห ไหนดูแล้วปะ ไหนขอดูหน่อย โห แดงไปหมดเลยครับ ได้เก็บทุกลูก เก็บทั้งกิ่ง สุดยอด
เยอะขนาด
อันนี้จะได้เก็บแหมกี่รอบเนี่ย แหม10 ลามปะกัน
โอ้หลายอยู่อ่ะดูนี่
<laughs>
ยังไม่ได้รื้อต้นด้วยเนี่ย
อ๋อ
โหเนี่ย
ไม่ได้รื้อต้น หมายถึงว่านี่เนาะ กิ่งที่ค้ำอยู่นี่นะ ยังไม่ได้รื้อต้นคือหมายความว่า กิ่งที่ค้ำอยู่นี่นะครับ
วิ่งรอดยัง
ยังไม่ได้เอาออกเลย เพราะยังมีลูกดกอยู่เนาะ ถ้าได้รื้อถึงจะลดลงครับ อย่างต้นนี้ครับ ก็ยังไม่ได้รื้อเนาะ ที่ค้ำไว้นี่นะ ยังดกอยู่ ยืนอยู่ข้างบนนะครับ ก็ถ่ายลงไป ก็จะเห็นว่าเขาจะอยู่ ต่ำกว่าผมอีกนะครับ ขนาดเขาขึ้นบันไดนะ ขนาดคนขึ้นบันไดนะครับ ยังอยู่ระดับหัวเข่าเองนะครับ ชันมาก ส้มนี้ก็จะเห็นได้ว่าเหลือง ใครสนใจสั่งซื้อส้มครับรีบทักเข้ามาครับช่วงนี้เก็บจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส้มที่นี่ก็จะเป็นเบอร์ 5นำครับเบอร์ 5เป็นหลัก รองลงมาจะเป็นเบอร์ 4ถัดจากเบอร์ 4ก็จะเป็นเบอร์ 6ถัดจากเบอร์ 6จะเป็นเบอร์ 7บางครั้งก็จะเป็นเบอร์ 3แล้วก็ที่จะแทบจะไม่มีคือเบอร์ 2ครับแทบจะไม่มี ถ้าสนใจส้มครับรีบทักเข้ามาครับผมทิ้ง เพจแล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ กิ่งพันธุ์ก็ทำขายครับกิ่งพันธุ์ถ้าอยากได้ก็ จองเข้ามาครับ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ